ขี้ควายข่อยซะมาโพดแท้พี่น้อง โอ้ยปลูกได้บ่ทันได้ฮอดเดือนอยู่มื้อนี้ เป็นขี้ฝุ่นงามแล้วบัดนี้ จ้า <laughs> มื้อนี้สิมากวาดขี้ฝุ่นขี้ควายไปขายให้อันหมอลำบอยค่ะพี่น้อง จักเราสิซื้อบ่ซื้อบุ ข่อยว่า ข่อยว่าสิที่พี่น้องคันสมมุติว่าให้ซื้อนี่เราสิบ่เอาเดี๋ยวนี้ ข่อยว่าดินี่ แต่ว่าทางเราสิบ่เอาคนละหลาย แต่ว่าให้ฟรีนี่เอาอยู่เด้ บ่ปฏิเสธ โอ้ยสมางามจ้ะอีพ่ออีแม่เอามาเบิ่งใกล้ๆ ขี้ควายพี่น้อง นี่ อุ้ย คันข้อควายข่อยเลี้ยวเด้อนี่เด้อ มันได้ขายรถละสามสี่พันพุ่นละข่อยว่างามปานนี่ นี่จังสีเราเนี่ยเอาไปใส่ป่านี่ข่อยว่า สุดยอดเลย เอาไปลงสาป่าไว้ ขายบ่แพงดอกเด้ออ้ายเด้อ เอาบ่ฟุ้นหั่น สดสด จากต้น ดาด สาป่าสาหมอลำบ่อยได้กินนั่น ขี้ฝุ่น กล้วยหมอลำธิดาพรสิบ่ โอ้ยมีแต่ตัวอ้วนๆบ่เนาะ ป่าก็ได้ ไปว่ามันตรงมีแต่ตัวใหญ่ๆน่ะพี่น้อง บ่อ้วนมันสิไปสายเนาะ กล้วยข่อยก็มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ บ่ขายแพงดอกอาย ไปขายให้เจ้าสอบละอัน สอบละพัน ราคาเอาราคามันก็ซ้ำปุ๋ยอัน ปุ๋ยขายน้ำบานเฮาละ สอบเขาจะขายสอบละพันคือกัน ซื้อซอยข่อยในเด้ออ้ายเตรียมตัวแล้วเขาจะไปขายเจ้า จักน้อยนี่ละ กระเบื้องขันขันขันปลาเล่าได้กินขี่ง่วมาขี่กล้วยหมาล่ำธิดาพรเด้อ โอ้ยบ่อยากพาก สิบอกให้ ป่าเราสิว่าไงซ้ำคูถังเพีย ไปกดกิ้งออกมานี่มันมันหลีในทำอันกดกิ้งออกมาแล้วกินบุ้ย อันสมออกมานี่มิตรลูกมันนี่นั่น มิตรลูกปลาแบบนี้มิตรแม่บานี่ ปลาอุดมสมบูรณ์แท้อ้ายเจ้า แม่นอันแม่นเล่าบ่ซื้อกะสร้างพี่น้องข่อยสิเอาไปให้เล่าเลย เอาขี้ฝุ่นเนี่ยไปหลอกกินปลาน้ำเล่า แต่จะพัดไปแล้วมากกว่าบ้านเนี่ยไปกินน้ำเล่าจักเทียอยู่ ถ้าแม่นเราซื้อกะสิขายอะนะถ้าแม่นเราบ่เอากะสิให้กะยังวะ เนี่ยแม่อุ้ย <laughs> กะสกะสอนซะมาพลอยแท้เนาะแบบนี้ อันอ้ายเอาเอาแตะขี้ควายไปเด้อแต่ว่ากระสอบมาขึ้นมาให้ควาย จะได้ใส่อันรอบต่อไป อุ้ยกวางนี่ไหมดี อุ้ยกวางนี่น่าสนใจมากเลยแก้ว
สดสดเลยนะ
สดๆเลยจ้ากวางนี่นี่ อืมขี้ควายข่อย สุดยอดอยู่แล้วอ้าย โอ้ยขี้ฝุ่นงามอีหลีเด้อพี่น้องบ่เป็นบ่เล่นๆเด้อนี่เอาไว้ใส่หน้าใส่นั่นก็ได้เด้อ อืม
สดสดจากฟาร์ม
สดๆ